สบายดี เอฟ ซี สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งไทยต่างประเทศเนาะ หรือว่าทางลาวเฮามื้อนี้เนาะแม่น้องเบลล่า ก็ได้มาซื้อเครื่องเกียมสิเกิดลูกอีกสองอาทิตย์ก็เกิดลูกแล้วเนาะ ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้แม่น้องเบลล่าหน่อยเด้อ เพราะว่าแม่แม่น้องเบลล่าก็บ่ได้เอาคลิปลงโดนเติบเลยเนาะ หากก็สิมีเวลามื้อนี้แหละเพราะว่าท้องใหญ่แน่อยู่คนเดียวแน่ก็เลยว่า บ่บ่มีเวลาไปไสเลยหั้นนะขายเครื่องแน่ อันมามื้อนี้เนาะจะให้ทุกคนเบิ่ง ไปเบิ่งว่าเฮา สิซื้อหยังแน่เนาะเกียมเกิดลูกหั้นนะ เพราะว่าผู้ที่สองแล้วก็รู้สึกบ่บ่บ่ตื่นเต้นปานใดบ่คือผู้ที่หนึ่งเนาะ ผู้ที่สองนี่ธรรมดาเฮาจะไปซื้อเครื่อง อ่าเบาะนอนเพิ่นแน่เนาะไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิได้หยังแน่มื้อนี้ทุกคนไป บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดแห้ง แดดแดดหลายร้อนหลายตอนนี้นะ โอ้ยนี่จะเบิ่งสลักหน้าสลักหลังเป็นไง ตอนนี้เราก็มาเลาะเบิ่งเนาะแพแพตัวนี้เอานะ มาเลาะเบิ่งว่า เอาสิซื้อหยังแน่ เพราะว่า เพิ่นต้องได้ใช้เนาะแพนี่มันก็สำคัญเดะ เราต้องเลือกต้องถามแม่ค้าก่อนว่า เบาะ เพิ่นขายจั่งใดเนาะราคาแต่ละราคาแต่ละอัน คันมันเกินไปเราก็จะลดผ่อนเนาะช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงแน่เนาะสิเกิดลูกแน่แล้ว สิ่งแรกเลยเราสิเบิ่งก็คือเบาะนอนเนาะ เบาะนอนของลูกชาย
แม่น
บ่รู้ว่าสิได้แบบใดมีแบบใดแหน่เอื้อย มีแต่แบบนี้ บ่มีแบบอื่นละ เท่าใดนี่ราคา
มันมีสี่แสนแปด มีสามแสนมีแปด สองแสน
โอ้ ขึ้นปานนั้นพู้นน่ะ อืม เราจะซื้อเบาะนอนให้เพิ่นเนาะ กำลัง ถามแม่ค้าอยู่แล้วก็สิต่อเพิ่นอีก เพราะว่ามาซื้อนำเพิ่นตลอดร้านนี้ ตัวนี้สองหน้าวะ
อืม
หน้าเดียวติ
ตรงหน้า
สองหน้าไปได้
ตรงนี้ก็ได้
สี่แสนนี่เด้ฝาตัวนี้เด้นี่ ขายมือตัวนี้เด้
ล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามแสนสาม
เบิ่งแน่ เออนั่นแหละ จริงอะเราเอามาจะดุดราคาราคาเก่าก็ได้ ไปขึ้นน้ำเงินบาทนะ
มันคือเป็นเงินบาท ขายออกแล้วก็ซื้อเข้าบ่ได้
เราเอามาจะดุนละตัว ซองนะนอนเท่านี้ก็ได้ตัว
แม่น
ตัวนี้สี่แสนแปด
ในวันนี้มองสองหน่วยเลยสองสีเลย
ตัวนี้สี่แสนแปดมีมอนบองคาง
โดย
สองหน่วยอันนี้บ่มีมอนบองคางตัวนี้สามแสนแปด
แม่น สามแสนห้า
สามแสนห้าแล้วตัวตัวสองแสนเป็นตัวใด
สองแสนแปด
อ๋อ เมื่อเนี่ยหันวะ
แม่น
เอาอัน ห้าสิบอันหนึ่งเก้าสิบ
เก้า สี่เซตหนึ่งเนาะสี่พื้นเก้าสิบพัน
แม่น
ยาวกว้างส่ำใดนี่
เด้เด้
มีมีอันให้เบิ่งอยู่ รุ่นเดียวกันบ่นี่
แม่น
แค่เนเจอร์นะ เราคือว่าเราบ่มี
อันใด
เนเจอร์ป้องนม
ของนมอ่ะ
ป้องนมแหลกเกิด
แม่เราขายจังได๋บ่ ลืมราคาซื้อมาโดนแล้วบ่ได้ขาย
แม่นแล้วคนที่เกิดลูกก็เก้าเดือนพุ่นเนาะ
แม่น
ตอนนี้เนาะเรากำลังสิย่างไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งเราต้องสมเทียบราคากันเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแรง ว่าร้านใดถูกกว่าเราก็ จะเอาร้านนั้น ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันว่า เพิ่นสิขายเท่าใด และอีกอย่างร้านนั้นน่ะมัน มันบ่มีอันอยากได้เต้านมน้อยพีเจนหั้นนะเพิ่นละบ่ได้เอามาอันนี้นะ แต่ว่าร้านเราสิไปเบิ่งนี่ เพิ่นมีมื้อนั้นเราถามแล้ว ตอนตอนเกิดเบลหั่นตอนเกิดน้องเบลหั่นน่ะ เราก็มาซื้อร้านเพิ่นนี่แหละมาซื้อเครื่องเกิดลูกทั้งหมดเลยเพราะว่า เป็นลูกลูกคนแรกแล้วก็ เป็นลูกคนแรกแล้วอั่นเราบ่รู้เดะเราตื่นเต้นเนาะเราก็ต้องได้เตรียมเครื่องหลายๆแต่ผู้ที่สองนี่ เกียมหน่อยหนึ่งเกียมหน่อยหนึ่งเกียมบ่หลาย
เออโดยโดย
ซอย
โชคดีโชคดี
ชอบระบบเอ็ดน้อยสุดนี่แหละตัวน้อย
จ้าจ้า
ห่างอีกเลยทุกคน
เออ มานี่แหละไงอยากเลือกค่ะ
แพ้อีกแล้วเซ็ตเท่าใดก่อน
เอาล้วนเก้าสิบลายเก้าสิบห้า อยากเลือกสีก็เลือกเอาเลยหันแกะเอาเลย
รุดก็ได้ที่ว่า
เป็นย่อยสองห้าไหนรู้มาได้หัน
พี่เจนน้อยเท่าใด
พีเจนน้อยเศษหนึ่งคันเนเจอร์แพ็คคู่ห้าสิบสามกอง
ได้จักกล่อง ได้จักกล่อง
สามกองเลย
พี่เจนนี่ของของแท้เลยเนาะ
โมเมนต์ของก๊อปแน่นอนอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นอีกใช่ปะ
แมนตัวเศษสิบเห็นบ่หันสี่ขีด แต่หัวเดียวกัน
เอาตัวใดว่าแหลกเกินนี่
บ่อยากซื้อหลายเทื่อเอาตัวแสนสิบไปเลย
ค่ะ
แมนกินไปโลดันจะหกเจ็ดเดือนเปลี่ยนมาเดียวเลย
อืม
บ่ได้ซื้อหลายเทื่อคันเอาสองขีดไปสองขีดกินกายก็ได้ซื้อเพิ่มอีก
เนาะ
แมน ได้
ตัวนี้ราคานี่แหละมันบอก
แมนแมน
ลดบ่ได้แล้วเนาะ
อืมถามว่าขึ้นอีกนี่มีแล้วเด้อ
มีแต่อันเดียวนี่บ่ ตัวนี้
อืมเอาตัวนั้นไปโลด
แสนสิบสี่ขีดพีเจนน้อย
หนึ่งล้าน
สาม
หนึ่งแสนสิบพัน
สามขวดแสนสิบพันกีบ
สิบพัน ล้านกับ
ช่วงนี้เงินบาทขึ้นมันยังก็แพง
เก้า
เงินบาทแพงเด้นำเข้ามาเด้
อันนี้ไม่ได้ถาม
อันแพ้นี่เอาบ่
แต่ความจริงรู้ที่ต้องตลาดเลยเด้อ
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวจะเห็นสิบพันได้ได้
ตัวนี้เราอยากเบิ่งขนาดมันได้บ่
เบิ่งได้
ตัวได้คักกว่าตัวนี้
พักไปสอง
ซื้อนมแถมจอกได้นมบ่
คันตัวลายเนาะเวลาไส้มันคืออย่างมื่นแต่ตัวล้วนเวลาไส้แล้วมันจะสับนะ
อืม
อืมแต่ตุ้มไอ้น้อย
เอาแล้วตัวได้ค่ะ
ตุ้มไอ้น้อยได้ทั้งสองตัวลายหนา ตัวล้วน สับ
ตัวนี้ซับ
อืม
เอาตัวซับนี่ไปได้ขนาด
ได้ดีขึ้นกันทั้งสองไว้บดีได้ดีทั้งสอง ดีทั้งสอง
รายราคาเดียวก็บ่ได้หรอ
กันได้ให้รุ่นละห้าพันเท่านั้น
เนี่ย
รุ่นสิบพันยังรุ่นได้
เอาสีมามาเบิ่งเบาะมัน
เจ้ามา
เบาะซองหนาเจ้าค่าราคาเท่าไหร่
เอามีมุ้งบ่หรือบ่มีมุ้ง มีมุ้ง
แบบใดมีมุ้ง
เด้มีมุ้งมันตัวเสาเห็นสีฟ้าเนาะ
เออ
เออมีฟ้ามีบัว
เท่าใด
มีมุ้งพันสามแสนสาว
อืม
บ่มีมุ้งสองแสนเจ็ดทุกอย่างคือกันเมิดนอนสองด้าน
โอ้
ดึงน้อยใหญ่ได้แต่บ่มีมุ้ง สินะ
อ๋อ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 
เดี๋ยวเอาลงเขาเบิ่งเด้อ
บ่ฟ้าว ตัวนี้แม่นตัวสีอ่อนนะเนาะ
แมนเอาซีออนไปโลด เด็กน้อยเดี๋ยวนี้นะสองขีดกินสามขีดแล้ว
ผู้ชายอีกแฮงกินหลายเนาะ
กินหลังแม่นไม่ได้เฉพาะ
เครื่องเรานี่มีครบเลยมาซื้อร้านเพิ่น ว่าผู้แรงก็มาซื้อร้านเรานี่แหละ
จ้าขอบใจขอบใจ
มาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อทุกคนอยู่ตลาดขวดินเนาะ เข้ามานี่แล้วก็เห็นเลยร้านเพิ่น
แล้ว
อย่าว่าได้เรืออันเดียวนี่
ยังแต่อันนี้ บอมี
อัน
มีต่างลายซื่อๆแต่ว่ามีสีฟ้าสีบัวเท่านั้นนี่ตะเบิงได้นี่เด้อ
ตัวอัน เบาะเบาะอันมอนบองขามันมีแต่แบบนี้เนาะ
มีสองหน่วยแมนนี่ ตอนมักน้อยๆคือหางไข่นะดึงเข้า
อืม
ออกจอกแอกแจกไปเลยนะฮะ
ออกจากออกจากเลยเนาะ
มักสำใดก็ปล่อยเอาเออมักเฮ็ดเพียงก็ได้
เบาะสีฟ้านี่มีแต่ลายนี่หวะ
มีสองลาย
บ่มีลายเออเบิ่งอีกลายหนึ่ง
มาตัวนี้สองลายอืมเดี๋ยวให้เบิ่ง
เบิ่งขอนั่งเด้อ
นั่งรถนั่งรถ
ยืนเดินบ่ได้ อีกอีกสองทิศแตกแล้วนี่นะ
แม่นวะหืม
แม่นเลย
ผมดูอันนี้ลายเนี่ย อันนี้เป็นลายไดโนเสาร์
เออเอามาเบิ่งกัน
ไดโนเสาร์
มาเทียบกัน
บางคนว่าสองทิศแตกแล้วสองทิศมันแตกแล้ว
ไอ้น้อยเอาลายอัน
สองทิศเกิด
นอกจากลายไดโนเสาร์มีอีกลายหนึ่งนะเอามาให้สาวเพิ่นเบิ่งตัวมีมุ้ง
ผู้ที่สองเลยบ่บ่ได้ซื้อหลาย
เพิ่มเลยหนึ่งแมนแมนเพิ่มใหม่หนึ่ง
แล้วก็บ่ได้ตื่นเต้นคือผู้ที่หนึ่งเด้
ว่าจะตื่นตื่นตื่นเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งเนาะ
เออเด้เฮ้ย
เอออยู่ได้ผู้ที่หนึ่งเออต้องเป็นแต่คือกันพูดสองพูดสามมาแล้วกะเดี๋ยวเดี๋ยวลายเดียวกัน
ป้าผู้ที่หนึ่งนะเอามาซื้อน้ำจับเบิดก็หลายเลยเอาลายเดียวกันอันนี้
ไดโนเสาร์คือการบอมมีอีกลายหนึ่ง เอออยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกเดี๋ยวกินเอา
ทุกคน เฮาสิได้ซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละเพราะว่า เพิ่นไล่ให้กายะ เอาถือแน่ แม่เบลมักกองถือ ช่วงนี้ช่วงนี้มักกองถือแห้ง
ยังขึ้นเครื่องเลยยังทำนี้ เจ้ายังขาย ขาย
อีกสองทิศก็สิได้เห็นหน้าแล้ว
แม่
เห็นหน้าเบบีแล้ว เฮ้ยลายนี้กับลายนี้เบิ่งไหม เอาลายใด
นี่ลายใดดิ
ลายใด ไดโนเสาร์
ตัวบางนี่สองห้า
ตัวนี้มีหมูพร้อม
แมน
เท่าไรก็ตัวนี้
สามแสนซาว
สุด
สุดแล้วเสื้อโล
สุดเลยมันบอก
เราให้สร้างใส่อยู่ได้สามแสนสี่สามแสนห้าเอาไปรอด เห็นหลายท่านแล้วของขายสามแสนสี่สามแสนห้า <laughs> พวกงานเลย
บ่หอนไปได้ที่
บอบอฮอดเป็นฟองน้ำถอดได้ เวลาซักถอดฟองน้ำออกเออเขาจะใส่ฟองน้ำให้ย้อนเวลาเราดึงเสื้อมันจะเป็นหัวไข่ขึ้นมา
เอาตัวของอายไปน้ำมันลองกินนี่ดู
ตัว
ตัวนั้น
ตัวใด
นี่แหละ
โอ้ตัวนี้สาวเหรอ
เอออยากเหลืองสินะ
เออเออเออ
นะ เหลืองเต็มที่ได้ค่ะ ไม่จะซองลายนี้นะ เบลสิได้น้องแล้ว น้องเบลสิได้น้องแล้ว
นี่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 จับมาละ
เอาอย่างอีกเนาะ
อืม
สิเอาอย่างอีกวะเออ
นี่เนาะโอเค จัดไป
บ่เป็นหยังหรอกเนาะ
อืมบ่เป็นอย่างแน่นอนอันนี้
ขาดมันยังทางในมาเปลี่ยนเนาะ
ไม่ได้มาแล้วมีแต่มาซื้อเพิ่ม <laughs> ไม่ได้มาแล้วมีแต่มาซื้อเพิ่ม ผมมาละ
บ่เฮอมาแล้วเนาะ
เออมาซื้อเพิ่มอีกอย่าง
เจ้าก็เฮ็ดค่ายส่งนะมัน
ขายไปไม่ว่างแล้วก็จัดเครื่องแล้วก็ส่ง
พูดพูดทำอาหารเป็นขายนะราคาส่ง
ราคาที่อันนี้เอามันเอาไปขายนะสามารถไปขายที่ราคาได้ ราคาที่เขาขายกับราคาที่ซื้อไปขายเป็นซ้ำกันเลย
เจ้าเอามาแต่ไทยเองเลย
โบจำเป็นไปละเดี๋ยวนี้แม่ค้าเขาฝากมาเลย อืมคือนะเออ
สบายแล้วเนาะ
แม่นบอกแต่ก่อนเนี่ยต้องอยากได้อย่างไปซื้อฝั่งนั้นข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาโอ้
เสียค่าไอเสียค่าเดินทางไร แล้ววันนี้เราต้องเอายังอีกเนี่ยวะ
อันเครื่องนุ่งตีมืออยากเพิ่มบอหรือว่าบ่เพิ่มอยู่แล้ว
เครื่องนุ่งตีมือนี่บ่เพิ่มแล้วบ่ ผ้าออกนี่บ่เอาเนาะ เอาว่าหรือบ่
เอาไปรถจังหวัดหนึ่งอะนะ
ไป
ปานได้ขนมปานคนกัน ในใน
ใหญ่ว่ะ
หน้าได้เด้อ
บ่ได้อันนี้อันนี้ผ้าจังไดราคาจังได
เฮ้ย ผ้าฝ้าย
เท่าใดราคา
อันนี้นะ เต็มโหลด้วยดีได้สองแสนเจ็ดนี่นะ
อันนี้ดิ
ตัวนี้นี่ใส่ดี แสนหก
ตัวนี้แสนบ่ดีวะ
เครื่องโหล อันเดียวกันอันนั้นล้วนอันนี้ลายนี่นะ
มันบ่เป็นคน
ขอบใจขอบใจ
อันนี้เป็นบ่ล่ะ
โบเป็นโบเป็น
บ่อันนี้ก็บ่เป็น
บ่เฮาเฮาซื้อแล้วเทื่อหนึ่งตอนนั้นแบบนี้
อืม อันนี้มีลายที่ซื้อมันก็เลยแพงกว่าล้วนความจริงอันเดียวกัน ลายล้วน
แสนหกมีจักผืน
หก เต็มโหลละสามแสนซาวเอาแบบใดก็ได้เขาให้แบ่งมาให้ตัวนี้นะ
อ๋อแสนหก
เอาครึ่งโลก็พอนะ
อืมไปเพิ่มตัวใหม่ใส่ เสื้อโลนะอันแสนหกเนี่ยนะ
เอาเอาครึ่งหนึ่ง ขนาดเดียวกันเนาะ
ขนาดเดียวกันเลยจ้า
เอาที่เอาอย่างนี้ เราลองว่าดู
อันเครื่องนุ่งใหม่มั้ย
ได้แล้วสองสูตร
พอแล้วแหละมือก็อยู่หันละ ยังสีนี้ยังสีบัวอยู่ทั้งหัวนี่แกะเอาได้เด้อกับสีนี้ แกะได้บนห้าเอาหมดอ่าแกะได้มักบัวหันจะเอาลงมาเลือกได้
อันนี้บ่เอาแล้วเนาะ มันมีหมุงอะไรได้อยู่นะ
ได้ เอานุ่งอันนี้เมื่อไหร่เลยนะ ขอเลี้ยงลูกที่ต่างประเทศเลยนะ แม่แฟนเพิ่มมานุ่งเลย
เนเจอร์เจ้านี่นะเท่าได้เนเจอร์นะเอ้ยห้าสิบได้เนาะเราบอกเออ
แม่เนเจอร์น้อยห้าสิบตัวที่กลางขนาดห้าสิบห้าตัวสี่ขีดนะนะ
เจ้าบ่ได้ขายตัวอัน
ถามมารถ
ที่มัมน้ำแล้วก็ยาซักของอองฟองบ่
บริขายมัน ระวังเลยได้ท้องมันเด้อ
พอแล้วได้เนาะพอแล้วแหละ
พอแล้วเพราะว่าเครื่องของมันยังหลักอยู่เสริมให้เป็นหน่อยนึงตอนออกมาได้ตุ้มใหม่หน่อยนึงเออ
ใหม่ๆได้อัน ได้อันใหม่ๆเนาะ
แมนแมนตุ้มใหม่หน่อยนึง
จักสิใส่ชื่อหยังดียังบ่ฮู้ว่าสิใส่ชื่อหยัง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ สิได้ซื้อหยังเนาะ
บ่ได้เสื้อ
สองสามอย่างแต่ว่าราคามันขึ้นญ้อนเงินบาทขึ้นเพราะว่าเครื่องทุกอย่างนำเข้าจากไทยทั้งหมดเลย
บ่ได้ซื้อตามใจแหละ
เพิ่มอีกเพิ่มแพง แพรปู ปูอยู่ในเตียงเนาะกับ แพรเช็ดผ้าเช็ด ผ้าเช็ดโต๊ะตู้ ลูก
อันน้อยเงินสดเท่าไหร่
ตัวนี้หกพันเลยเด้
หกเดือน
เอารวมทั้งหมดเป็นแปดแสนสอง
โดนๆมันจึงมาจุดเกี่ยวนี่บาทหนึ่งแค่นั้นสิตึบๆแบบที่
เอา มาบัดนี้สิโอนจ่ายเพิ่นแหละทุกคน บ่มีเงินสด ตอนนี้เฮากะกำลังสิเดินทางกลับเนาะทุกคนเพราะว่า ซื้อได้แล้วซื้อเครื่องได้แล้ว จะไปถามเสื้อมักกะแหล่งอีกจะเอาไปขาย <laughs> แม่น้องเบลขายทุกอย่างช่วงนี้ ขายทุกอย่างโพสต์ขายทุกอย่างอยู่ Facebook ออนไลน์ ทุกคนช่วยอุดหนุนแม่น้องเบลหน่อยเด้อ ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้มาฮอดห้านแล้วทุกคน เพราะว่า หาก็เดินทางมาฮอดตอนนี้แหละ มาเปิดห้านมื้อนี้เปิดห้านอยากช่วยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าไปซื้อเครื่องให้ลูกเด้ สิเกียมเกิดลูกแล้ว ยังอีกสองอาทิตย์ เฮาก็เลยว่าเปิดห้านช่วยหน่อยหนึงมื้อนี้อยู่คนเดียวเนาะ มาวันนี้เนาะทุกคนเฮาก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากติดตามแม่น้องเบลล่าหน่อยเด้อ มีคลิปหน้าคลิปต่อๆไปจะเอาลงให้เบิ่งอีกเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเฮาก็จะถ่ายให้เบิ่ง คันถ้าบ่บ่ได้ไปไส บ่มีไผมาเปลี่ยนเนาะก็จะบ่ได้ถ่าย บ่มีไผมาเปลี่ยนอันเบิ่งห้านนั่นนะทุกคน มีแต่ว่ามาฮอด มาฮอดนี่เนาะเฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย ฝากติดตามเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe แม่น้องเบลล่าเด้อ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาแม่น้องเบลล่าเด้อ <laughs> ดนๆลงเทื่อหนึ่งเนาะ อย่าเฝ้าลืมกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย